ล่วงเฮ้ย ของถาวรมาอีกหนึ่ง โอ้ยถาวรถาวรนะถาวร ถาวรอีกหนึ่งเฮ้ย สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผม Nooker นะครับตอนนี้ครับมาดูวันที่เท่าไหร่ไม่รู้20 กว่า Free Fire เซิร์ฟไทยได้มีกิจกรรมที่ผมมาเป็นราชาก็คือตลาดมืดแต่จริงๆอ่ะมันชื่อว่าร้านค้าแห่งความมืดนะครับแต่ว่าผมมาเรียกตลาดมืดเพราะว่าครั้งแรกที่ผมทำคลิปแบบผมคิดว่ามันชื่อตลาดมืดนะแต่เหมือนมันจะเปลี่ยนเป็นร้านค้าก็ลดสูงสุด 90% นะครับแล้วก็มีชุดไฟ2อันนี้มานะครับโอเคเข้าไปดูเลย ปลดวันที่26นะครับซึ่งผมลงคลิปนี้น่าจะวันที่24ก็น่าจะเหลืออีก2วันก็รีบไปซื้อกันนะครับกิจกรรมนี้มันคุ้มนะโอเครับสิทธิ์มันจะคุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่รับสิทธิ์นี้ด้วยซัด 60% ในบัตรซบ 60% ครับมันมีอะไรให้กูซื้อบ้างเนี่ยไอ้บัตรซบเปลี่ยน ID เปลี่ยน ID
A few moments later.
ตอนนี้ผมได้ ID แล้วนะครับก็คือ ID ของพอเยอร์นั่นเองมันลดประมาณ 70% แต่ว่ามันมีซองดีแท็กนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูแต่ตอนนี้เราเติมปุ๊บเราได้ของมาแล้วครับหนึ่งอย่างก็สวยดีนะใช้เลยละกันกิจกรรมเนี้ยไอของพวกเนี้ยมันก็จะมีให้ซื้อน่าจะเหมือนกันครับแต่ว่าต่างกันอย่างหนึ่งตรงที่นี่ครับคุณดู skin ปืนเห็นปะบาง ID เป็นซองธรรมดาบาง ID เป็น EP40 บาง ID เป็นซองดีแท็กเฮ้ยแล้วก็ ID เนี้ยมันลดประมาณ 70% ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแล้วก็มันมีซองดีแท็กผมก็เลยอ่ะทำคลิป ID ของพอเยอร์ละกันนะครับโอเคผมก็จะซื้ออันนี้ไปก่อนนะครับ ซื้อนี้แล้วกัน EVO ไป85ปกติ EVO มันไม่มีอะไรให้ลุ้นหรอกครับคุณดูอันนี้อะไรอ่ะคุณดูเอ้ยทำไมภาพมันค้างอ่ะอันนี้ผู้หญิงเหรอโอเคซื้อเลยซื้อเลยนะครับอันนี้ชุดผู้หญิงนะครับคุณดูเฮ้ยได้ชุดเลยเหรอเฮ้ยโอ้แต่คนง่ายอ่ะอุ้ยมือเป็นไฟด้วยอุ้ยชุดผู้หญิงโคตรเท่อุ้ยอุ้ยเปิดเลยละกันอุ้ยได้ของมา2อย่างแล้วนะครับไวมากหน้านี้ผมก็ไม่รู้ซื้ออะไรนะโอเคผมสลับไปก่อนนะครับอันนี้ก็ไปซื้ออันนี้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมซื้อไปครับมันมีให้ซื้อน้อยแล้วก็ต้องซื้อนะครับดีกว่ามันไม่มีให้ซื้อเลยนะครับไปเกมวินแต่บอกก่อนว่า ID เนี่ยผมเคยเติม 10,000 เพชรเพื่อสุ่มกล่องนี้ครับคุณดูเอามันไม่มีแล้วมั้งนี่มันยังมีอยู่เนี่ยผมเคยเติม 10,000 เพชรเพื่อมาสุ่มไอ้ตรงเนี้ยครับคุณดูแต่ว่าตอนนี้เหลือกี่วันไปดูก่อนไม่ได้ถาวรครับตอนนี้เหลืออยู่78วันนะครับโอ้โหเดี๋ยวกูได้วันเพิ่มแน่นอนเพราะดูทรงแล้วอะ40 กล่องอะน่าจะไม่ได้ถาวรหรอกครับคุณดูไอ้ซองหน้าโง่เนี่ยกูไม่ได้อยากได้มึงหรอก What the fuck มาคนดูเรามาสุ่มเลย diamond อันนี้เราพอมีลุ้นนะครับอันนี้ก็พอลุ้นได้เอาของถาวรส่วนอันเนี้ยมึงจะลุ้นอะไรวะโอเคไหมสุ่มขำๆแล้วกัน เอางี้ถ้าแบบแปลนออก1อันผมจะเติมเพิ่ม ไปเลยถ้าแบบแปลนออกสักอันนึงอ่ะนะผมเติมเพิ่มเลย มัน เดี๋ยวกูต่อยเกมไอ้เหี้ย อย่าออกนะมึงอย่าออกนะกูจะไม่ต้องเติมอิงโง่โอเคครับนั่นแหละไม่ต้องเติมเพิ่มหรอกคุณดู <laughs> หินออกแกล่อซื้อกูดิโง่เก็บเอาไว้คลิปอื่นนะครับเพราะว่าผมกูสุ่มไอ้สุ่มมีกิจกรรมไอ้อีโวหน้าโง่เนี่ยมา 2-3 รอบแล้วกูเบื่อขี้หน้ามันแล้วคุณดูเก็บหินเอาไว้กิจกรรมอื่นโอเคครับเรามาสุ่มปืนต่อก็เรามี20อันนะซึ่งเอาจริงๆอ่ะไอเนี่ยมันก็อีกชั่วโมงเดียวจะหมดแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับพอดีกูรีบทำไมอ่ะ ระวังเฮ้ยถาวรกูตกใจอะไรเนี่ยไอเวน โอ้ ผมไม่ค่อยอยากได้ที่แบบมันเป็นกล่องนะเนี่ยผมไม่อยากได้กล่องสีอย่างเงี้ยอยากได้กล่องแบบสีแบบเมื่อกี้นะเพราะว่ามันจะได้ปืนถาวรนะคนดูเฮ้ยกูบอกกูไม่เอาไงโง่ ไม่เอาครับไม่เอากล่องสีนี้ครับ เฮ้ยไม่เอากล่องสีนี้ให้กูไม่เอาไอ้สัตว์มึงไม่เอา มึงจะค้างหาพ่อมึงเหรอครับไอ้สัตว์ค้างเฮ้ยนี่ของทวร ของทวรมาอีกหนึ่ง ต้องอย่างนั้นเอ้ยเอ้ยกล่องโง่นี่แม่งขวางหูขวางตาไว้สัตว์เฮ้ยโง่ หลบไปดิแบบซบ เอากล่องสีธรรมดาครับเอาสีธรรมดาครับเฮ้ย เอาสีธรรมดาโอ้ยเฮียมึงจะออกมาหาแม่มึงเหรอออกแล้วก็ไปถาวรกูไม่ได้อยากได้หรอกครับไปเป็นยาอ่อน โอ้ยเฮีย โอ้ยถาวรถาวรนะถาวร ถาวรอีกหนึ่งเฮ้ยเฮียเอาว่าเอาว่า ข้ามเลยคนดู ข้ามเลย หมดไอ้สัตว์กดอันนี้ก่อน ตามกล้องสุดท้าย ข้าม เฮ้ยกูขออันสุดท้ายไป โอเคครับโอเคเราได้มา3 skin นะครับไอกิจกรรมนี้เฮ้ยถือว่าได้อยู่นะเพราะว่าปกติไอเซิร์ฟไทยอ่ะมันไม่ค่อยออกนะคนดูแต่เราได้มา3อันนะครับก็ skin ดีอยู่นะเนี่ยอันเนี้ยสองอันได้ดีอยู่ครับแต่อันนี้ก็ยังดีนะครับมันก็ดีไอสัตว์กูบอกว่าดีมันก็ดีตามกูดีโง่ โอเคน่าละกินแล้วยอดเราเหลืออันนี้ก็เอาจริงมันก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นนะครับคุณดูกล่องมันน้อยไปนะครับมันมีแค่20กว่ากล่องเองอ่ะผมเปิดไปเลยแล้วกัน ดูครับผมเผื่อฟุกออกไงคุณดูเฮ้ยโอ้ยโอ้ยว่าล้างมาว่ะล้างดีล้างดี ล้างดีพ่อมึงไงนุกเป็นยาวอ่อนนะเป้าโอเคครับสุ่มทีละครั้งไปนะครับคุณดูถามดีว่ากูสุ่มทีละครั้งทำไมก็กูจะหมดนะครับกูก็สุ่มทีละครั้งดิครับไอ้โง่ โอ้ยเหี้ย โอ้คือมันไม่ต้องลุ้นอะคุณดูแบบไม่ใช่สีทองมันก็คือไม่ออกอะครับและสีทองออกก็ต้องมาลุ้นอีกระหว่างไอ้สามโง่เนี่ยจะเลินไอ้เหี้ยเกมเอาเฮ้ยออกหาแม่มึงเหรอไป ล่วง เฮ้ยเอ้าค้างหาแม่มึงไอ้สัตว์เมื่อกี้มันค้างคุณดูเมื่อกี้มันกวนตีน ไอ้เหี้ย มันมีของถาวรอย่างอื่นไหมมันไม่มีเลยอะไอ้เกมนี้แม่ง ล่วง ล่วง ล่วงล่วง ล่วงล่วงล่วงกูเนี่ยล่วงไอ้สัตว์ครั้งที่100คุณดูเอ้ย102แล้วนี่หว่าอุ้ย โอเคครับผมก็นะครับเหมือนเดิมนะครับหน้านี้เราได้ของมาทั้งหมดแค่3อัน ป้าเขาดูเดี๋ยวเราอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยแต่จริงๆอ่ะเรายังไม่ได้ซื้อชุดผู้ชายเลยนะครับนี่นะชุดผู้ชายเดี๋ยวจะซื้อนะครับเดี๋ยวจะเติมเพิ่มนะแต่ขอมาสุ่มอันนี้ก่อนนะครับโอเคเราสามารถซื้อได้สูงสุด20นะครับแล้วก็สลับไปอีกก็ได้อีก20โอเคทีละกล่องก่อนนะคนดู โอ้โหเอาเฮ้ยเอ้าไม่ใช่ซองดีแท็กเหรอเฮ้ยหรือว่าหน้าที่แล้วแค่หน้าเดียวที่เป็นซองดีแท็ก เอาไม่เป็นไรซื้อก่อน โอ้ขอดีเฮ้ยกูจะขอดีแท็กเคียเลยอะ แมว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 แม็กแมวแม็กแมวแม็กกูใจเย็นๆลูกมึงใจเย็นดิน้องไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหเฮ้ยทำไมไอ้ปืนเน้นออกวะงง เฮ้ย ไอ้เหี้ย ถามกล่องไป เฮ้ยอ๋อมันมี2ปืนนี่ครับคุณดู เฮ้ยกดผิดไอ้สัส ยี่ใจไม่ดีเลยว่ะเหี้ยจะหมดแล้วว่ะเฮ้ยไอ้สัสดูดูเหี้ย เฮ้ยยังไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โหไม่ออกเลยอ่ะ ไม่มึงไอ้สัตว์ปะ อ๋อไม่รู้ แม่มึงดิเกมไอ้บัตรซอฟไม่ออกเลยหรอคุณดูเฮ้ยก็ไปเป้า GM ไอ้เหี้ยนี่ออกซองดีแท็กอยู่นี่คุณดูหูกูคิดว่าจะไม่ได้สุ่มซองดีแท็กแล้วไปมันไม่ออกเมื่อกี้มันจะมาออกซองดีแท็กมึงคอยดูเมื่อกี้มันไม่ออกเพราะว่ามันจะมาออกกูใช้สูตรเลยเปลี่ยนตัวนี่คุณดูผมจะใช้ตัวกระจอกนะครับแล้วห้ามถือนะห้ามถือซองดีแท็กมันจะได้รู้ IGM มันโง่มันจะได้รู้ว่าเราอ่ะไม่มีปืนนะครับเรายังไม่มีซองดีแท็กนี่เราถือมือเปล่าไปนะครับคุณดูIGM เกมเนี้ยมันโง่ครับผมบอกเลยนะนี่มันเป็นสูตรนะครับแล้วเรามาสุ่มคอยดูออกไป บอกเลยออกใช้ไปเลย ออกกูบอกเลยออกกูบอกเลยออก เฮ้ยเอา3 วันก็ได้นะกูจะได้ใช้นานๆเฮ้ยไม่ได้ถาวรกูขอ3 วัน7 วันดีเฮีย7 วันนี่ควาย24มาหาแม่มึงเหรอ เฮ้ยถ้ามึงจะออกกูขอ7 วันได้ไหมกูจะได้เล่นนานๆกูจะได้เล่นนานๆ กูจะได้เล่นนานๆกูจะได้เล่นนานๆกูจะได้เล่นนานๆซัดไม่ออกให้กูเลยเฮีย กูจะได้เล่นนานๆ7 วันโอเคมามึงมาให้หมดมึงมาให้หมด7 วัน 7 วันเฮีย7 วัน 7 วัน ไอ้สัตว์ Free Fire เซิร์ฟไทยอะตลาดมืดมึงแบบโอ้บ้านนอกอะไอ้แค่เซิร์ฟไทยอะบอกเลยแบบเซิร์ฟไทยแบบ Free Fire เซิร์ฟไทยมันแบบดูกระจอกอะคุณดูแบบดูดิเดี๋ยวดูมันอะดูมันดิผมเติมไป500ผมได้อะไรอะได้อะไรกลับมาได้ skin ปืนโง่ๆมา3 skin แล้วก็ชุด1ชุดแต่มึงไปดูเซิร์ฟนอกดิกูเติม100เดียวกูได้ skin EVO มา2อันอะไอ้เหี้ยเซิร์ฟไทยอะกูบอกเลยอย่าไปเติมครับเก็บเงินเอาไว้ซื้อหนมกินอะอร่อยกว่าอีกมาเล่นเกมส้นตีนอะเอ้ยเล่นอะเล่นได้แต่อย่าไปเติมนะครับน้องๆอย่างโง่เหมือนพี่ หน้านี้ผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะครับแต่เอาจริงๆก็แอบอยากได้กระเป๋านี้นะคุณดูโอเคเดี๋ยวผมอ่ะจะเติมเพิ่มนะครับเติมซื้อกระเป๋านี้แล้วมันก็จะมีกระเป๋าหนึ่งที่ผมอยากซื้อเสร็จแล้วก็จะซื้อไอชุดนี้นะครับคุณดูโอเคเดี๋ยวไปเติมเพิ่มก่อนนะครับ
A few moments later.
กระเป๋าอันนี้นะครับซื้อไปเลยยาฮูได้กระเป๋าเหรอ ได้กระเป๋าได้กระเป๋าดีใจจังเลยควายหน้านี้ก็ไม่มีอะไรที่ผมอยากได้แล้วนะเพราะผมจะไม่กลับมาเหยียบหน้านี้อีกแล้วนะครับแต่กูจะเหยียบหน้ามึงไอ้สัตว์ What the fuck โอเคครับไหนวะที่นี่กระเป๋านี่อยากซื้อโอเค โอเค ไม่มีเอฟเฟกต์ไอ้สัตว์เพชรเหลือ500เลยเหรอเหลือ500เลยเหรอเพชรอะเอาละซื้ออะไรดีนะ คนดูผมซื้ออันนี้ไปละกันนะครับนี่นะเพราะว่าผมอยากได้ชุดนี้นะครับไป อ๋อผมได้ชุดนะครับทุกคน สุ่มได้เฮียอะไรกูซื้อไอ้สัตว์เฮียมึงจะเด้งให้แบบเหมือนแบบกูสุ่มได้ทำไมวะกูไม่เข้าใจวะโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับผมได้ไอ้ชุดนี้มาชุดแรกได้หน้าโง่ฟรีมา1อันอันที่2แล้วก็ชุดนี้ครับชุดที่3แล้วก็ได้อันนี้อันที่4อันที่5 skin นี้อันที่6 skin นี้อันที่7ได้ ice wall อันที่8ครับได้ skin นี้อันที่9ตอนนี้ผมได้ของมาทั้งหมด9อันนะครับคนดูเติมไป680 บาทได้มาแค่9อัน9อันกระจอกกระจอกอ๋อเซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทยมันก็ได้แค่นี้แหละครับคนดูมึงจะเอาอะไรกันมากวะ แต่จริงๆอ่ะผมลืมเติมอันนี้นะครับมาดูอ่ะนับอันนี้ไปเลยนะครับอย่างที่10เดี๋ยวผมจะเติมซื้อนะครับเนี่ยไอชุดโง่เนี่ยไอชุดผู้ชายกระจอกกระจ่อยเนี่ยมึงก็ไม่ได้เท่หรอกไอ้ควาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้ากดจากกันไปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมยาฮู